ของ
เนี่ย
ของกูต้องเจอของใหม่ทั้งนั้น
แหมปากเก่งนี่กูถามก่อนนี่มึงมาห้องกูตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะ
หัวข้าม
มึงมาตั้งแต่หัวค่ำว่าไงงั้นแสดงว่ามึงก็ต้องเห็นว่ากูกับกูเสด็จพี่เห็นมาวัดเนี่ย เนี่ยมีอะไรมีมีมีทำอะไรกันใช่ไหมนี่กูถามกันตอนตอนห้าทุ่มเนี่ยใคร
เขาเอง
ดอกแรกพรพยนต์จัดให้
โอ้โหดอกแรกพรพยนต์เนี่ยแล้วแล้วแล้วตีสองเนี่ยใคร
เขาอีกแล้ว
โอ้แม่
มันเบิ้ลมันเบิ้ล
มันมีแรงได้ยังไงวะเนี่ย
อ้าวแอบดังให้ยามา
เนี่ย แล้วตีสี่ล่ะใคร
เขาอีกแหละ
นี่มึงกินแคลเซียมเข้าไปเยอะใช่ไหมเนี่ยกระดูกมึงไม่หักบ้างเหรอ
กระดูกมันอ่อนตัว
โอ้ แล้วกูถามอีกคำหนึ่งเมื่อตอนหกโมงเช้าใคร
มึง
วะ
เหี้ยกูหมดแรง
นี่มึงอยู่กับกูทั้งคืนเลยเหรอเนี่ย แล้วเสด็จพี่เหมวัดไปไหน ผัวกูไปไหน
เอาก็นั่งอยู่เนี่ย เหรอ
ไม่ใช่ผัวกูคนนี้ เสด็จพี่เหมวัดไปไหน
มึงยังไงเนี่ยเหรอ
ยังไงอะไร
มึงยังไง
ยังไงอะไร
ผัวนั่งทนโทอยู่นี่ถามถึงคนอื่นเฮ้อมึงจะมีชู้เหรออีชิบหายเดี๋ยวเตะคอขาด
หมดแรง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 โอ้โห
เดี๋ยว
กูไม่รู้จะห่วงอะไรก่อนเลย ไม่รู้จะห่วงเตียงหักหรือจะห่วงมึงดีเสด็จพี่เหมวัดไปไหน
ไอ้นี่
เขาไปหาเมียเขาแล้ว
ไปหาเมียแล้ว
ใช่ สุรบดีเขาไปหาเขาแล้ว
ไปหาอิสระพดี
ใช่
เสด็จพี่ รอผมฉันด้วย
โอ้โห
เสด็จพี่
ยอกไปเลย